สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้อยู่กับรถ รีโว่4 ประตูนะคะ ทำครบชุดภายในเลย มีหุ้มเบาะแล้วก็มีปูพื้น 6D นะคะ อันนี้เป็นครบชุดของรถ 4 ประตูค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ แบบสวมค่ะ คลุมเบาะเดิมแบบที่ไม่ลอกแล้วก็ไม่เสียเบาะเดิมค่ะ เบาะเดิมลูกค้าเป็นหนังอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสวมทับคลุมไปได้เลย แบบที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุด มันจะย้วยไปย้วยมานะคะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะติดตั้งให้แน่นหนาเลย แล้วก็ทำงานเข้ารูปแบบนี้นะคะ ดูแทบไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นชุดสวมนะคะ โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนั่ง ตัวพิง หัวหมอนนะคะ ร้านจะทำให้เข้ารูปตรงรุ่นมากที่สุดนะคะ ส่วนงานสวมจะตึง 100% ไหม มันอาจจะไม่ได้ตึง 100% นะคะ ก็จะมียืดหยุ่นได้บ้าง ช่วงประมาณร่องกลางแบบนี้นะคะ คือมันเป็นปกติของงานชุดสวมเลยค่ะ เพราะว่าเราทำแบบไม่เสียเบาะเดิมนะคะ อันนี้เป็นสีแดงมะเหมี่ยว สีจริงมันจะออกประมาณคล้ายๆเปลือกมังคุดนะคะลูกค้า หรือว่าเรียกว่าแดงเลือดหมูก็ได้นะคะ ส่วนเท้าแขนกลางก็สามารถทำเพิ่มได้นะคะ อันนี้ทำเป็นงานลาย VP สวยๆเลยค่ะ VP ก็จะคือจะมีลายตะข่ายปักตรงกลางแบบนี้เป็นลายตะข่ายแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถค่ะ จะชอบแบบไหนเลือกได้หมดนะคะ จะสีล้วน 2 สีสลับสี VP หรือลายเรียบนะคะ ทำได้หมดเลย อันนี้ทำลาย VP ให้เข้ากับตัวปูพื้นด้วย ตัวปูพื้นจะเป็น 6D นะคะ แบบหนา 13 มิล งานที่ร้านจะหนานูนแบบนี้ทุกคันเลยค่ะ หนังก็จะเป็นหนังเกรด A หนังหนา 1 มิลนะคะ เกรดทำหุ้มเบาะเลย ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยมันจะล่อนไหม มันจะทนรอยขีดข่วนไหม อันนี้ทนมากๆเลยนะคะ เป็นเกรดที่ทำหุ้มเบาะตัวนี้เลย ปิดเต็มค่ะ เดี๋ยวพาไปได้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังนะคะ ก็ปิดจนถึงขอบนี้เลย ทำให้ครบนะคะ นี่สวยงามค่ะ เย็บตั้งขอบไม่ต้องกลัวว่าเศษฝุ่นนะคะ จะสะสมลงพรมเดิมอีกไหม อันนี้ไม่ต้องนะคะ มีตัวนี้คอยรองรับอยู่แล้วนะคะ สวยงาม ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะมีกระเป๋าใส่ของนะคะ ใส่เอกสารหรือว่าสิ่งของอะไรก็ได้ ส่วนมาที่เบาะหลังนะคะ รีโว่ทุกคันเลยเนี่ย ก็จะมีเท้าแขนตรงกลาง สามารถเปิดแล้วก็วางแก้วน้ำได้ตามปกตินะคะ ใช้งานได้ ตัวนั่งแยกเป็น 2 ชิ้น ชิ้นนู้น 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ตัวนี้อีก 1 ชิ้น ก็จะเป็นแบบนี้เลย งานสวยทุกคันนะคะ การันตีให้ว่ามาที่ลาดพร้าว 124 เนี่ย คุณได้งานแบบนี้แน่นอน เพียงแต่ว่าสีลายนะคะ คุณเลือกที่ชอบได้เลย ติดต่อได้ที่ LINE @car99 นะคะ หรือว่าเบอร์โทร 0917099960 นะคะ ผลงานนี้เป็นของ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ ลูกค้า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ